สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ผมเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมเฮากะสิในช่วงบ่ายๆมื้อนี้ก็มีแดดนะครับ แดดนะครับเนาะ แต่ว่าก็ตากแดดนี่ฮ้อนเด้ แต่ว่าเข้าฮ่มหนาวนะครับเนาะ ในช่วงนี้ก็ยังหนาวอยู่นะครับ ลมนะครับ ตอนกลางเว็นนี่ลมนะครับ ลมแรงนะครับเนาะ ลมแรงนะครับผม ลมหนาวมาส่งนะครับ ยังบ่ทันในหนาวก็ยังหนาวอยู่นะครับ ในตอนนี้ก็ยังหนาวอยู่ เพราะว่ามื้อนี้ก็วันที่ 3 นะครับ เพิ่งจะปีใหม่ผ่านไปนะครับ ตอนนี้ก็นะครับ ผมก็ยังฉลองปีใหม่กันอยู่นะครับ เป็นบางหม่องเนาะนะครับ เอากัดต่อเนื่องไปเอานะครับเนาะ มันติดลมนะครับ <laughs> เอาก็ว่ากันไปนะครับ มื้อนี้ก็มีงานเนาะนะครับ งานทำบุญอุทิศนะครับ ก็มีหมอลำซิ่งนะครับเนาะ หมอลำซิ่งดอกเป็นวงดนตรีนะครับ เป็นวงดนตรีสดนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่เดิมๆเดิมๆอยู่นะครับ เอานะครับ ผมในช่วงเทศกาลปีใหม่ก็ผ่านไปนะครับเนาะ ก็เข้าดาวกันก็สนุกสนานกันไปนะครับเนาะ นะครับ เอานะครับ ในงวดที่ผ่านมาเฮาก็โชคดีอยู่นะครับ โชคดีอยู่นะครับ สำหรับผู้ที่วิ่งนะครับ แล้วก็กลับพร้อมนะ <laughs> สำหรับเลขเนาะ ให้ไปห้าคู่นะครับเนาะ ออกตกกลับนะครับ 90 92 94 96 98 วิ่ง 9 ออก 09 นะครับเนาะ 9 มานะครับ คู่สองตัวก็เป็นตกกลับนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับนะ ไปที่ล้าน%นะครับ ล้าน%นะครับ ผมในงวดที่ผ่านมานะ พลาดไปแต้มเดียวนะครับ 903 นะครับ 903 มันออก 209 เนาะนะครับ ก็มาสองตัวมา 9 กับ 0 นะครับ เลข 3 บ่มาเนาะ มาเลข 2 แทนนะครับเนาะ แต่ว่าสองตัวก็ถือว่าโอเคนะครับเนาะ สองตัวก็มา 0 กับ 9 นะครับ สำหรับล้าน% สำหรับในงวดนี้นะครับ ผมเฮาสิไปที่ล้าน%เนาะนะครับ ผม ล้าน%ก็ใส่มาทุกงวดนะครับ ใส่ทุกงวดทุกงวดนะครับ ก็มาทุกงวดนั่นแหละนะครับ แล้วเฮาก็จับไปวิ่งเอานะครับ จับไปวิ่ง บางงวดก็มาสองตัว บางงวดก็มาตัวหนึ่งนะครับ สำหรับล้าน%เนาะ สำหรับในงวดนี้นะครับ ผมเนี่ยเฮาสิไปเบิ่งล้าน%เนาะ ว่าสิออกมาเป็นรูปแบบใดนะครับ ผม ล้าน%มันสิมีเลขอยู่สามสูตรนะ ล้าน%นะครับ ไปที่สูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งเนี่ยเป็นเลข 3 ปีนะครับเนาะ 3 ปี ปีนี้เป็นปีที่ 4 นะครับ ปีนี้เป็นปีที่ 4 นะครับ งวดแรกของปีเลยก็คือปี 68 นะครับเนาะ ปี 68 2 68 งวดวันที่ 2 มกราคม 68 นะครับ ในเลขชุดนี้ ปี 6 6 6 65 เนาะ นี่ 65 นะครับ 65 นะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ 65 ปี พ.ศ. 2565 นะครับ แล้วก็ปี 2566 นะครับ 66 เนาะ นะครับ ตัวนี้ 2566 นะครับ มาทุกงวดนะครับ 2566 แล้วก็ปีที่สามเนี่ยก็คือ 2567 นะครับ 2567 นะครับ ในงวดนี้เนาะนะครับ แล้วก็สำหรับในงวดขึ้นปีใหม่นะครับเนาะ งวดขึ้นปีใหม่ในงวดนี้นะครับเนาะ นะครับ ก็คืองวดนี้ปีใหม่เนาะนะครับ ปีใหม่ก็จะเป็นงวดที่ผ่านมานี่นะครับ ก็คือ 209 นี่เนาะ งวดนี้นะครับ ปี 68 นะ มกรา 68 เนาะนะครับ มกรานะครับ 68 2 มกราคม 68นะครับงวดนี้ เอางวดนี้ก็ไปที่งวดวันที่17นะครับเนาะวันที่17มกราคม 68นะครับเป็นงวดที่2ของปีนะครับนะปีที่4นะครับเข้าปีที่4แล้วสำหรับในเลขชุดนี้ในงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้แบบนี้เลย ครับ ได้มาเป็นตัวนี้นะครับ ประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่124นะครับงวดนี้124สูตรที่1 124เอานะครับ124สิเด่นตัวไหน งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาได้902มาทั้ง3ตัวเลย นะครับ งวดที่ผ่านมาได้902ออกไปที่209มา3ตัวเลยในสูตรที่1นะครับ ครับเนาะ นะครับมา3ตัวเลยงวดนี้ได้124มา3ตัวอีกว่า124 124มา3ตัวอีกหรือไม่ครับงวดนี้เนาะ124นะครับสำหรับสูตรที่1นะครับ งวดที่ผ่านมามาทั้ง3ตัวเลย902นะครับ1 2แล้วก็4นะครับ สูตรที่1นะครับเนาะ ต่อไปสูตรที่2นะครับ สูตรที่2นี่2ปีนะครับ2ปีปีนี้เป็นปีที่3นะครับเนาะ อันนี้ปี66ปี66นะครับล้าน%นะครับ ปี66นะครับ ล้าน%ปี66สูตรที่2นะครับ แล้วก็ปี6 67นะครับเนาะปี67ปี67นะครับ นี่ปี67นะครับ ปี6 65ตัวนี้65นะอันนี้65เนาะ3ปีปีนี้เป็น65 66 67อ่ะ3ปีคือกันแต่ว่าตัวนี้2ปีกว่าเนาะ2ปีกว่านะครับตัวนี้ ก็จะปีเป็นปี65นะครับ65นะตัวนี้65 65 66อ่ะตัวนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมาปี65 66เนี่ยตัวนี้เนาะ นะครับตัวนี้นะครับ2ปีกว่า2ปีครึ่งนะครับ2ปีครึ่งอันนี้66นะครับ66 66 66มา67นะครับมา67 67สิฮอดประมาณ4 4 1 1 114เนี่ยปี114เนี่ยปี67นะครับปี67ปี67นะครับ114นะครับนี่นะครับ นี่เนาะนี่นะครับเริ่มตั้งแต่นี้ นะครับเนาะแล้วก็ปี67นะครับ ปี67 3ปีนะครับ3ปีคือกันนะครับ แล้วก็สำหรับปี68นี่นะครับเนาะงวดที่แรกเลยนะครับก็คือ2มกราเนาะตัวนี้ มกรา68 นะครับ ตัวนี้เนาะ งวดที่ 1 นะครับ มกรา 68 นะครับ แล้วก็ได้ไปที่ 013 นะครับ 013 มา 0 นะครับ มา 0 เลขบนมา 0 1 ไปล่างนะครับ 0 นะครับ ในงวดนี้ได้ 902 นะครับ 902 งวดนี้ ได้ตัวเดียวกันในงวดที่ก่อนเนี่ยของสูตรที่ 1 นะครับ 902 นะครับ ตัวนี้เนาะ สูตรที่ 2 ได้ 902 นะครับ สูตรที่ 2 นะครับ 902 นะครับ นี่คือสูตรที่ 2 นะครับเนาะ นะครับ ต่อไปสูตรที่ 3 นะครับ สูตรที่ 3 สูตรที่ 3 นี่ 2 ปีนะครับ 2 ปี ปี 66 แล้วก็ 67 นะครับ ปี 66 แล้วก็ 67 นี่ อันนี้เป็นสูตรที่ 3 นะครับ มี 4 ตัว มีเลขอยู่ 4 ตัว ในงวดล่าสุดนี่ได้ไปที่ 4953 เลข 9 มานะ ที่หลักหน่วย เลข 5 ไปล่างนะครับเนาะ 9 มาหลักหน่วยบนนะครับ งวดนี้ประมวลผลออกมาแล้วได้ 2941 2941 นะครับ สูตรที่ 3 นะครับ ได้ 2941 นะครับ 2941 นะครับ สูตรที่ 3 ล้าน% 2941 มี 4 ตัวเลยตัวนี้นะครับ บาดที่นี่ตัวสำคัญมันก็คือตัวนี้นะ สองสูตรนี่ตัวสำคัญเลย สองสูตรนี้นะครับ สองสูตรนี้สำคัญ ในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับ ในงวดที่ผ่านมา เดี๋ยวเราเบิ่งงวดที่ผ่านมาเนาะ นะครับ ในงวดที่ผ่านมานี่นะ สำคัญคือตัวนี้นี่ นี่ครับ สองสูตรนี่ที่เขาเขียนไว้นี่ สองสูตรนี้ นี่ครับ สองสูตรนี้มันจะชน 9 ตัวเดียวนะครับ ชน 9 ตัวเดียวนะครับ 0 ไม่มี 2 ไม่มีตัวนี้ มี 9 ตัวเดียวที่ชนนะครับ 9 ตัวเดียวที่ชนนะครับ ไม่ใช่ชน 9 ตัวเดียวนะครับ สูตรที่ 1 ใน 902 มาทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ ตัวนี้ก็ชน 3 ในสูตรนี้นะ ตัวนี้ชน 0 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับนะ ในสูตรที่ 1 เนี่ยสำคัญนะ สำคัญ สูตรที่ 2 นี่ก็ชน 0 นะ สูตรที่ 2 ชน 0 สูตรที่ 3 ชน 9 นี่นะครับ ถ้ายืนตัวนี้นะครับ จะชน 0 กับ 9 สองตัวนะครับ ในงวดที่ผ่านมา ทางงวดนี้นะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ ตัวที่ชนเนี่ยนะครับ มันจะชนกันทั้ง 3 ตัวเลยตัวนี้นะครับ 1 2 4 เนี่ย 1 2 4 1 2 4 นะครับ นี่ครับ มันจะชนทั้งสองตัวเลยนะครับ งวดที่ผ่านมาตัวนี้ชน 3 ไม่มานะครับ งวดนี้ชน 9 เนาะนะครับ 1 2 4 ชนทั้งสามตัวเลย 1 2 1 แล้วก็ 2 นะครับ แล้วก็ 4 ชนสูตรที่ 3 เนี่ย สูตรสำคัญก็คือสูตรที่ 1 กับสูตรที่ 3 นี่ ถ้าชนแล้วมันจะมานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เลขตัวนี้นะ มันก็สิเป็นที่ 1 2 4 เลย มาสามตัวหรือไม่ 1 2 4 มาทั้งสามตัวเลยบ่นะครับ เดี๋ยวเราต้องไปเบิ่งเลขเด่นอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ แต่ว่าที่มันชนนะครับ สามสูตรก็คือชน 2 เพราะฉะนั้นนะครับเนาะในงวดนี้นะครับ ตัวที่เด่นนะครับ เด่นนะครับก็คือ2ชน3สูตร ชน3สูตรนะครับ ก็คือ2นะครับ2 ล้าน% งวดนี้2นะครับ แต่พอรู้ว่าจะไปบนไปล่างเด้อ นะครับ วิ่ง2นะครับ ตัววิ่งนะครับ ตัววิ่งตัวที่เด่นตัวที่วิ่งก็คือ2นะครับ ตัวเป็นรองก็คือ1และ4แล้วก็ตัวชนเนี่ยก็คือ9 9นะครับ ชน9นะครับ9ชน2ตัว นะครับ4ก็ชน2แต่สำคัญ2สูตรนี่ นะครับ หรือมันจะเป็น2 1 4หรือจะเป็น1 2 4หรือจะเป็น4 1 2ใน3ตัวนี่แหละ สำคัญนะครับ3ตัวนี้นะครับ เด่น2นะครับ เด่น2วิ่ง2นะครับงวดนี้ เด่น2เลยชน3สูตร2นะครับ ถ้าเอาเลขร่วมกันนะครับงวดนี้ถ้าเอาเลขร่วมกันจะได้ตัว ในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับ ในงวดที่ผ่านมางวดวันที่2มกราคมนะครับ เลขเนี่ย ทั้ง3สูตรเอามาร่วมกันแล้วได้เลข7ตัว0 1 2 3 4 5 9มา3ตัวเลยครับ209ข้างล่างมา5 1มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ มาครบ2 3ตัวบนล่างเลย เลขล้าน% ตัวนี้นะ3สูตรเอามาร่วมกัน นะครับถ้าร่วมกันในงวดนี้นะครับ ถ้าร่วมกันนะครับ นับไปแล้วมันจะมี0อยู่นะครับ0นะครับ1 2 3บ่มีมี4 5บ่มี6ก็บ่มี7ก็บ่มี8ก็บ่มี แต่เก่า นะครับ เนี่ยครับเนาะเลขงวดนี้ ครับ จับรวมกันเลยนะครับเนาะก็จะเด่นไปก็ได้ไปที่5ตัวนะครับ ได้5ตัว0 1 2 4 5บ่มี6บ่มี7บ่มี8บ่มีมีแต่เก่านะครับ เพราะฉะนั้น เลขก็จะได้0 1 2 4 9ในล้าน%นะครับ ในงวดนี้เด่น2วิ่ง2นะครับสำหรับงวดนี้วิ่ง2นะครับเนาะวิ่ง2แล้วเลข2นะครับ มีบนมีล่าง หรือไม่นะครับเฮาก็ยังบ่ทันเบิ่งเลขล่างเนาะนะครับเอาจับตั้งแต่คู่ของตัวบนไปนะครับ แต่ว่าคันเป็นเลข2ตัวบนนะมันสิมีเลขอยู่ทั้ง3ตัวเลยนะครับ ตัวที่เด่นเนี่ย3ตัวนี่1 2 4 1 2 4เด่น2เลยนะครับ อยู่ในเลขหลักสิบหลักหน่วยของเฮามันก็มีทั้ง3ตัว นะครับ จะมีเลข1นะครับเนาะ ที่หลักหน่วยไอ้หลักสิบ นะครับเลขหนึ่งจะมีอยู่ทั้งหลักสิบหลักหน่วย นะครับ เลขสองมีอยู่หลักสิบหลักหน่วย เลขสองมีอยู่หลักหน่วยเลขสี่มีอยู่หลักหน่วย นะครับ มันจะมีเลขหนึ่งอยู่หลักสิบ แล้วก็1 2 4ก็จะมีอยู่ในหลักหน่วยทั้งหมดทั้งสามตัวเลยนะครับ ในหลักสิบนั้นนะครับเนาะนะครับ ตัวที่ชนมา1 2 4 9 ล้าน%นะครับ1 2 4 9นะครับ1 2 4 9ตัวนี้ก็จะมี1มี9นะครับ ในหลักหน่วยก็จะมี1มี2มี4แล้วก็มี9เพราะฉะนั้น เลขในงวดนี้ก็ เข้ากันเลยนะครับ เข้ากันเลยโฟกัสเลยเพราะฉะนั้นนะครับเลขในชุดนี้ นะครับมีโอกาสเข้าสูงมากนะครับ เพราะมีล้าน%อยู่ในนี้ทั้งหมดเลย นะครับ ในชุด2ตัวบนนะครับมีโอกาสเข้าสูงมากตัวนี้ สูงมากเลยนะครับเพราะฉะนั้น4ตัวนี้นะครับชนมานะครับ4ตัวนี้ชนมานะครับเข้าก็จะเพิ่ม4เข้าไปนะครับเพิ่ม4เข้าไปนะ4ที่ชนมานะครับชนล้าน%นะครับ4นะเพราะฉะนั้นก็จะมี6 4 7 4นะครับ6 4 7 4 8มี4นะครับมี4ในหลักหน่วย ในหลักหน่วยนะ ครับเดี๋ยวเรามาเขียนแถวล่างเนาะมันจะค่อยคือกันนะ ก็จะมี6 4นะครับ7 4 8 4 9 4แล้วก็1 4ครับมันติดล้าน%นะครับตัวนี้4ตัวนี้เพิ่มมาเลยนะครับเนาะตัวที่มันชนมา2สูตรนะครับในหลักหน่วยนะครับเนาะ9 1 2 6 4นะครับ ก็จะได้ไปที่25คู่เต็มพอดีเลยนะครับ เอานะครับผมสำหรับล้าน%ของเขานะครับเด่นไปที่3ตัวนะครับก็2 1 4เด่นที่2นะครับเนาะ2นะครับงวดนี้ตัววิ่งตัวเด่นก็คือ2นะครับ2ตัวเดียวนะครับในงวดนี้นะครับ เอานะครับผมสำหรับล้าน%ของเขานะครับ1 2 4 2 1 4นะครับเด่น2นะครับ นะครับเนาะเดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งสูตรอื่นๆนะครับเดี๋ยวนะครับในคลิปต่อไปเขาจะไปเบิ่งสูตร เด่นบนชนแล้วมา2สูตร สูตรละ3ตัวเด่นบนชนแล้วมาชนแล้วมาเลยนะครับเลขสูตรนี้ชนแล้วมานะครับ20งวดแล้ว ชนแล้วมาเลยนะครับจะมี2หรือไม่ <laughs> ยังคอยไปเบิ่งเนาะนะครับสำหรับในคลิปต่อไปนะครับผมเด่นบนนะครับอันนี้บนโดยตรงแต่ว่าตัวนี้นะครับแต่มันจะไปบนไปล่างได้เด้อนะครับแต่ว่ามันก็ไปอยู่ในเลขบนทั้งหมดแล้วนะครับตัวนี้เนาะนะครับสำหรับ2นะครับงวดนี้วิ่ง2ตัวเดียวนะครับในงวดที่ผ่านมาได้เก้างวดนี้ได้2นะครับเนาะเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับผมแม่จะวิ่งสำนีเนาะแต่ว่าในเก้าเนี่ยเฮากะเอาไปเทียบชนแล้วเฮาได้เก้านะครับเอาไปเทียบกับวิ่งตัวเดียวนะครับ เอาไปวิ่งตัวเดียววิ่งตัวเดียวมีเก้าทั้ง3สูตรเลยนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงสำนีลาเพื่อนๆไปเลยในคลิปต่อไปเฮาจังคอยมาเบิ่งเด่นบนชนแล้วมาเนาะนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงสำนีลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ